เธอจะไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบันทุกหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยเกรงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เท่งและผมเซ็งเราเพลงปีสองไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้มีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพาดอกลูกลองมานั่งหน้างอรางวัลนี้มันชิก็นะเธอบอกฮักคอยเทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง
โยกหน่อยเท่งโยกหน่อย
ผมต้องเลือกลูกซองสั้นบันฉันเรียกไอ้เคจนระเทยไตโมเซพอบนถูกปืนมองเฮงต้องแม่งหวยเด้งฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เด็กฮักคอฮักคอไอ้เด็กพอนี่จะกลับมาหนุ่มบ้านนาใจฟังเพลง ฟังใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนตายต้องช่วยวังคนตายต้องช่วยกันเองต้องเล่ไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง บางทีก็ลืมนะ
หมดรอบครับหมดรอบครับโอ้โหนะครับเหมากันต่อนะครับวันนี้โอ้โหรอบเหมาเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับขอบคุณด้วยทุกท่านนะครับที่เหมาขึ้นมานะครับรอบนี้เป็นของร้านประเสริฐยนต์ครับร้านประเสริฐยนต์เหมาขึ้นมานะครับเอาเราให้เจ้าภาพเดียวเลยแล้วกันรอบนี้นะครับเหมามายี่สิบรอบนะครับ สองพัน บาทนะครับขอบคุณด้วยร้านประเสริฐยนต์
ขอบคุณประเสริฐยนต์ประเสริฐยนต์ประเสริฐยนต์ซูเปอร์
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันนอกพรรษา สัญญา
เซิร์งหน่อยเซิร์งหน่อย
ว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนรวมกัน อธิษฐานจะรักมันที่โร ที่พี่ละของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชมน้องอายและหน้าแดงดังกง หลบสายตาคมกลัวพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา
เซิร์งหน่อยเซิร์งหน่อย
ผ่านมาละสีหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา
ว่าไงจ้าว่าไงจ้า
พบดอกฟ้าเลยลืมดอกบนคอ ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวคอโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ
เอ้า ชูมือหน่อยชูมือหน่อยเซิร์ฟหน่อยเว้ย
เลิกเข้ามาและสัญญาบอกว่าเลิกเข้ามาและสัญญาบอกว่าสารแล้วชอน้องแต่งงานขึ้นสบานมาขอแต่งแฟนเอาว่าสมเนาสมโนนะมวนหูฟังแล้วเสียงยังแววติดหูน้องโยเสียงยังแววติดหูน้องโยพอดีบอกให้หูไปวันน้องชื่นใจผูกเราไว้เป็นโบรักสีดำแล้วไปจดประจำใส่ใจชายกันถึงวันนั้นไม้ชายมายังไม่เห็นหน้ามันว่าความฝันจะมองหนุ่มใด ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนงานมีหนุ่มก็มาติดพันแต่ว่าฉันไม่อยากละสายตาว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่หรอกนะด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำก็มันสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำมองดูโบผู้คมเป็นบอมบอสีชมพู แต่โบผูกใจดู
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทำไมเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก่รักแท้ก็คงไม่จำยังรักของรักคำของสัญญายังหาไม่เจอ
เอ้าเสริมหน่อยเสริมหน่อยเสริมหน่อย
วัดคอยเกินละเมอหาว่าเววันคอยเกินละเมอหาว่าเวใจแน่มันยามที่ทางนาที่ไปได้อยู่ใส่นอนพอได้อาไทยรักมันปิดหน้าตะรีตะมอนหมดนอนเป็นเพื่อนจากถึงเลื่อนไปสิสิบปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักบางภาชนะก็ยังรูปหัวใจปักกลางหัวใจดูดูช้ำทุกคืนห้องฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ
เสริมส่งท้ายปีเก่าหน่อย
แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผู้คงพาชนะน้องพอส่งคืนเอาไปแล้วให้ยิ่งคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ชูมือถ้าเสาชูมือเสริมหน่อยเว้ยวัดใหญ่เสริมหน่อย
รักคนที่ความเจ็บความช้ำรักคนที่ความเจ็บความช้ำรักสีดำมันทำน้องบอกหมดส่งคืนคนหลอกลวงให้เกลี้ยงเสียงเว่าบอจะจำน้องคนรักคนก็จะใจรักเขาลงคอยหัวใจ กลาง
เอ้าน้ำมันแพงครับปั๊มกันหน่อยปั๊มกันหน่อยปั๊มกันหน่อยปั๊มปั๊มปั๊ม
น้ำมันขาดแฟนคุยกับแฟนจะต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรมันก็เริ่มไฟ
ตามสูตรตามสูตร
ใกล้แล้วก็ไปนิดชิดชิดแล้วก็ไปหน่อยน้ำมันมีน้อยมือน้อยแล้วก็ทนเอาน้ำมันขาดแฟนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
เออ รอบนี้ประเสริฐยนต์เหมาประเสริฐยนต์เหมา
ถึงตอนดับไฟทีนี้อะไรมันก็มืดมิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือมันชอบกินถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวไร่หากใครพอนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงตามเคยแต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแฟนคุยกับแฟนจะต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงหากพี่ก่อกายลวงเกินเชิญให้น้องพี่แจ้งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟเวลา
บัมหน่อยบัมหน่อย
สายันหายใจใครจะเสีย ยื่นมือรับไว้จะได้ไหม
บัมกันหน่อยบัมกันหน่อย
แต่มีสตางค์แดงเดียวเอาไป ก็สุขใจขายให้อย่าเลยกัน สายันขายใจที่บอกช้ำคนใจดำทำอกหักให้รักทำ
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
หัวใจของเราเศร้าจัง ไร้ความหวังสิ้นกำลังใจ
ผ่านหน้าไปแวบเลย
ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปค้ากำไร หัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแถมก็ให้ฟรี สายันขายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในใจดีๆไม่มีเงินใจก็ใจแลกเอาไปฟรีหัวใจดวงนี้สายันอนุโมทนา
ยาวไปยาวไป